วันนี้เราจะมาทำ cheese toast กันนะคะ ซื้อยี่ห้อนี้เลยนะคะ นี่ทำไปสองรอบแล้ว ตอนนี้กำลัง warm กระทะอยู่นะ แล้วก็เอาชีสเนี่ยค่ะ ให้เขาละลายนิดนึงนะ เอามาตั้งเอ่อนอกอุณหภูมิอะค่ะ แล้วก็ตั้งแบบนี้เลย ปัดปัดปัดเป็นโฮลวีตนะคะ มีธัญพืชด้วย มันก็จะแบบ เออ มีความ texture ขึ้นมา อร่อยดีค่ะ warm กระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็เบาไฟก่อน แล้วก็หยิบคุณขนมปัง วาง ดูสิ ความสีทองก็จะน่ากิน ปุดปุดกลิ่นชีสน่ะ มันเหม็นนะ แต่พอทำเสร็จแล้วอร่อย หน้าตาของคุณโทสนะคะ วาย อ่ะ สีเหลืองทอง อย่าเพิ่งทำอะไรนะ อย่าเพิ่งทำอะไรนะ อ่ะปิด
อืมว้าว Great grandma.